โอเคครับ มาต่อกันที่การคำนวณข้อที่ สี่สิบเก้า นะครับ ก็ค่อนข้างยากนะ นะครับ จงหาอัตราเร็วของโมเลกุลแก๊สไฮโดรเจน ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานักเรียน คืออุณหภูมิเนี่ยเราต้องบวกอะไรครับ บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าไปนะครับ ให้กลายเป็นเคลวินก็คือ สามร้อย นะครับ เราจะได้ อุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน เราก็มาดูว่าเราควรจะใช้สูตรไหนนะครับ มีสองสูตรตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ อือฮึ ก็เลยแนะนำว่า ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ครับ อ่ะ จัดการเลยนะครับ สาม ก็คือ สาม นักเรียน คูณกับอะไรครับนักเรียน R ก็เท่าไหร่ครับ แปดจุดสามหนึ่ง ครับ แปดจุดสามหนึ่ง T ก็เท่าไหร่ครับ สามร้อย นักเรียน สามร้อย นะครับ แล้วก็เอาตัวเลขมาใส่ในภาษาอังกฤษนะครับ สาม ก็คือ สาม ใช่ไหมครับ R ก็ แปดจุดสามหนึ่ง ก็ใส่ลงไปเลยครับ T ก็ สามร้อย ใช่ไหมครับ M เนี่ย M ใหญ่นักเรียน M ใหญ่เขาบอกว่ามวลแก๊ส หนึ่ง โมลใช่ไหมครับ คูณด้วย สิบกำลังลบสาม นักเรียนนะ แล้วก็จัดการเลยครับ ปึ้ง คูณสิบปั๊บก็จะได้ตัวเลขนี้นะครับ หารด้วย สองคูณสิบกำลังลบสามนะครับ ลบสาม ทีนี้เราก็เราก็เอา เจ็ดสี่เจ็ดเก้า หารสองนะครับ จะได้ตัวเลขอย่างนี้นะครับ สามเจ็ดสามเก้าจุดห้า นะครับ แต่บังเอิญว่า เราเอาลบสามมาคิดด้วยนะครับ สิบกำลังลบสามมาคิดด้วย ข้างล่างเป็นลบ ข้างบนก็กลายเป็นบวก เราก็เติมศูนย์สามตัวครับ ตึงตึงตึง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สุดท้ายก็เลยเหลือแค่นี้ครับ กลายเป็น สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ หารด้วย อันนี้หารเสร็จแล้วนี่หว่า หารเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถอดรูทนักเรียนเราจะได้เท่านี้นะครับ เป็นโจทย์ที่ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือตัวเลขอละอลานมากนะครับ มั่วซั่วมากนะครับ อันนี้ ก็คือแบบมันไม่ลงตัวด้วยนะครับ มันก็ไม่น่าจะลงตัวหรอก เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ มันก็เหมาะสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อสายลึกๆนะครับ วิศวงวิศวะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับสายทั่วๆไปอย่างพวกเราก็เรียนเอาเทคนิคการคำนวณก็พอนะครับ ทักษะการคำนวณนะ โอเคครับผม